มีแต่ทางเจ้าของล่ะหลงเข้ามาเบิ่ง
ฮะ
มีแต่ทางเจ้าของล่ะหลงเข้ามาเบิ่ง
ยูทูบมันเข้ายากครับ ต้องมากดกัน ขันคนหลายๆยังติดต่อมันกดกัน
สองตัว น้ำมันเนี่ยใส่ดอกใส่ดอก มือเลยครับมือเลย
เดี๋ยวหาจิ้มพักอีตู้ไว้อยู่วันว่าสิมาปักไปอยู่ มาปักไว้ ต้นมันอันพักอีตู้ไทยไม่จ่อมันนั่นหน้ามันถ่วมมันนั่นคอน ถ้าว่าขุดไว้นี่นะ เอาไว้ต้นเท่าเนี่ย บอก แล้วก็ปักไว้เยอะที่หาต้น
ตัวนั้นคือตัวนี้ตัวสองตัวเลย สามตัว นี่เป็น
แล้วเบิดเทศกาลล่าแล้ว มีใคร
มันออกลูกเป็นไข่ซะ
อ่ะ
ใครใส่ดินให้เลยเนาะใคร
บ่
มันเป็นใครเยี่ยมมันสีแดงสีเหลืองเขาเจ้าเลยมาเต็มเลย รอใหญ่ก็ข้าวโพด
เออข้อยบ่เคยเห็นไข่กระป๋อมจักเที่ยเลยว่ะ
เมื่อไหร่กินอยู่เนี่ย
โอ้ยอันในท้องน่ะเคยเห็นอยู่อันแบบ ออกมาจากโตแล้วแหม มันไข่จั่งใด
สีขาวเนี่ยคือไข่จระเข้เลย แบบเดียวกันเลยวงลีวงลีน่ะ แต่มันแก่แล้วที่เป็นวงลีแต่มันอยู่ในของมัน เรื่องเหลืองขาว สงสัยงูเราดูดู
โอ้ยมีแต่เจ้ากับข้อยเท่านั้นบ่เบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้มีสองคนนี่นะ
เดี๋ยวเขามา
ตัวสามคนนี่แล้ว
โอ้ย เปิดไว้เปิดให้เครื่องร้อนซื่อๆเด้อเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเขามาเขาเห็นพระเอกใหม่คือดอก บางหันเขาเห็นกางเกงเขายังเขามา24 25คนหมด ขับรถมันเห็น
เดี๋ยวไปเบิ่งแล้วเป็นตาท้อใจนี่
นะ
สองคนนี่
เดี๋ยวเข้ามา ไม่สิอยู่มันเก่งไงอยู่อ่ะ
บ่ บ่เกี่ยวกันดอก
เดี๋ยว
หมู่บ้านแห้งแตกดูคุณเนาะ
แล้วในเราก็เก่งไม่คนนี่เลย บางหันอะไรมันก็20กว่าคนเป็น30เป็น40คน
ใส่กางเกงในสีแดงเนี่ยอะไรกัน บ่ต้องหัวซิบเลย
นั่นก็ต้องมีเอกลักษณ์ด้วย
เฮ็ดผิดกฎเด้น่ะเนี่ยนะ
ว่าน่าจะส่งไอ้ยังว่าผิดกฎเขายังส่งมาอยู่
ส่งมือถือเนาะ
นี่ยังส่งด้วย น้องมันอยู่ทางเขากำลังส่งมา
บ่ด้วย
เปลี่ยนส่งในเรื่องคนลังบึ้มบึ้มหัวเลย ไม่ได้เขาอยู่สองสามคนในตัวเบิ่งกันนี่
อืม
อุ้ยเปลี่ยนเป็นติ๊กต็อกเหรอ
เปลี่ยน
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว สาม
สามคน
ไม่ได้จะคล้องอะไรนี่ ไม่ต้องใส่ส่งไงพอดี
แล้วตกอยู่ว่าเลย
แพ็ครายเดือน499 5G 300 จิก